สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสวนรถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหน้านะครับนี้ผมพานะครับอีกหนึ่ง segment ของเจ้าตัวรถ SUV นะครับ5ที่นั่งยอดนิยมของตัวแบรนด์ Honda นะครับในราคาย่อมเยามาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,700 ครับก็ Honda HRV ครับ 1.8E ครับปี 2018 คันนี้นะครับ มาพร้อมกับงานสีดำครับเลยสวยๆนะครับ ราคาใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ที่ 940,000นะครับ9,000 บาท อายุรถหายไป 6 ปีครับ วันนี้เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 440,000ครับ9,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,700 ครับ ด้านหน้าครับรุ่นนี้ครับเป็นงานโฉมไม่ได้เชงแล้วนะครับ ไฟด้านหน้านะครับได้เป็นงานครับไฟวิกเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับ มีงาน daytime นะครับของตัว LED นะครับ ในส่วนตรงงานครับไฟ daytime LED นะครับลูกค้าเก่าครับติดตั้งงานไฟ LED ที่เป็นงานสีฟ้าให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้าครับเป็นงานโฉมไม่ได้เช้งครับมาพร้อมงานด้วยการโครเมียมสีลมเงาครับดำๆนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมสวยใสนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับงานชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับไฟ daytime ของตัวไฟตัดหมอก LED มีให้แล้ว มาพร้อมเลขที่ของตัว 8กไก่งงู 3583 นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับเครื่องยนต์เบนซินของตัว i-VTEC ครับหัวฉีดของตัวครับ Multi-Point ครับ PGM-FI ครับ141 แรงม้าคันนี้รองรับของตัวน้ำมัน E10 ให้เรียบร้อยนะครับให้ดูในสังคมของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับสภาพของตัวนะครับฝากระโปรงเดิมๆสวยๆเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการขัดริ้วรอยงานรอบคันให้ลูกค้าก่อน2หม้อครับซื้อรถมา2นาทีนะครับก็ต้องซื้อกับทางบริษัทชั้นนำครับที่ไว้ใจได้ครับบริษัทของเรานะครับเพชรยนต์นะครับเปิดมา 24 ปีนะครับเรามีครับที่จะซื้อนะครับที่มีผู้ชำนาญการครับมากกว่าประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A ตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทของครับการตรวจสอบรถมือสองครับที่เป็นบริษัทของตัวชิคนะครับเข้ามาตรวจสอบให้อีก 274 จุดครับลูกค้าสบายใจได้นะครับเชื่อใจได้ครับที่ซื้อกระทางเม้งเพชรยนต์ครับต่อมาครับการดีไซน์ของตัวเจ้า SUV นะครับของตัว Honda คันนี้นะครับออกแบบดีไซน์ออกมาครับให้ดูพรีเมียมล้ำสมัยมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับงานคิ้วโป่งซุ้มล้อเป็นงานพลาสติกสีดำด้านนะครับล้อแม็กครับปรับเปลี่ยนขึ้นมาครับเป็นล้อแม็กของตัว Spider ครับขนาด 18 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางครับของตัวโอโตนินะครับปีนะครับ2023 แล้วนะครับในส่วนตัวยางครับสัปดาห์ที่ 4 ครับยางปี 23 ทั้ง 4 เส้นนะครับซีรีส์ยางนะครับ2 235 หน้ากว้าง ความหนา 45 นะครับ เป็นยาง R18 นะครับลายของตัวนะครับแม็กครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับ ให้เข้ากับงานชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับพร้อมกับยางออโตนิครับปี 2023 ครับ ความลึกของตัวยางนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ ยางสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ หรือรอยร้าวนะครับ มาพร้อมกับโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆนะครับ มาร์คสีแต้มสีนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่ว หรือการดัดแปลงของตัวโช้คด้านหน้านะครับ ซุ้มล้อพลาสติก การยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนนะครับ งานสเกิร์ตด้านข้างครับออกแบบครับด้วยงานคิ้วครับสีแดงตัดค่านะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้เข้ากับงานสีดำนะครับกระจกข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีงานไฟเลี้ยวตัวให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานกันสาดให้ด้านข้างมาพร้อมนะครับ มาพร้อมกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda นะครับภาษีพรบ ผมทำการดูแลต่อให้ถึงปีหน้านะครับ ระบบของตัวนะครับ smart entry กุญแจ keyless มีให้แล้วรับจับงานประตูเป็นงานโครเมียมนะครับคันนี้นะครับพร้อมกับงานดีไซน์ของตัวแผงประตูด้านหลังครับมาพร้อมกับงาน Kevlar นะครับออกแบบดีไซน์ด้านหลังนะครับให้เปิดครับในส่วนของตัวการดีไซน์ครับอยู่ด้านบนนะครับ ในส่วนของตัวเจ้า SUV คันนี้นะครับถือว่าขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะครับ ต้องมาเรียนก่อนนะครับ รุ่นของตัวนะครับโฉมที่เป็นปัจจุบันของตัวรุ่นก่อนครับที่ปรับเปลี่ยนเป็นตัวของตัวปี 18นะครับจะมีด้วยกัน 4 รุ่นนะครับคันนี้ครับจะเป็นตัวของตัวโฉมหน้าไม่ได้เช้งนะครับมีด้วยกัน 3 รุ่นไม่ว่าจะเป็น 1.8e นะครับตัว 1.8 EL รุ่นตัวท็อปสุดจะเป็น 1.8 ของตัว RS ครับคันนี้เป็นรุ่นของตัว E นะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ครับอยู่ที่ 949,000 บาทคันนี้นะครับอายุรถหายไป 6 ปีทางเม้งเพชรยนต์ขายเพียงแค่ 449,000 บาทคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,700 เท่านั้น ภายในนะครับออปชั่นนะครับได้มาครบแล้วนะครับคันนี้นะครับเบาะหนังเดิมๆนะครับมาพร้อมกับรูเจาะระบายนะครับความร้อนตรงกลางคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction ระบบของตัว paddle shift ครับเล่นเกียร์มือมีให้แล้วหน้าจอเดิมโรงงาน 6.8 นิ้ว มีกล้องมองหลังพร้อมระบบของตัว Air Auto นะครับเกียร์เป็นเกียร์ระบบของตัว CVT นะครับการดูปัจจัยหลักของตัวรถมือสองนะครับผมทำการแกะให้ดูละเอียดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่รถมือสองไม่เป็นนะครับหนึ่งนะครับคอยโครงสร้างเลยนะครับรอยสวอตเป็นอาร์คนะครับต้องสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับหรือการเคาะงานนะครับของตัวโครงสร้างด้านข้างนะครับทางด้านบนนะครับแล้วก็งานด้านข้างนะครับรอยสวอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับคีย์ระบอดนะครับต้องอยู่ครบนะครับ งานหัวน็อตนะครับเสาบีนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับหรือการชนของตัว body ด้านข้างนะครับงาน nameplate สติกเกอร์นะครับต้องไม่มีการแกะหรือการลอกของตัวงานสติกเกอร์เลขตัวถังต้องตรงสำเนานะครับคันนี้ติดตั้งงาน scuff plate ด้านข้างให้เรียบร้อยครับเป็นงานโครเมียมครับแผงประตูด้านหน้านะครับหัวน็อตไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับทางด้านแผงประตูนะครับและด้านในของตัวงานซอกของตัวแผงประตูนะครับงาน tweeter ทั้งสองฝั่งมีให้เรียบร้อยวัสดุครับเป็นงานหนังหุ้มนะครับด้านข้างของตัวแผงประตูด้านจับงานโครเมียมกระจกลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้เรียบร้อยนะครับ ไล่เรียงมานะครับให้ดูงานตะเข็บซิลิโคนนะครับด้านข้างนะครับปัจจัยหลักของการดูตะเข็บซิลิโคนแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับหนึ่งนะครับรอยตะเข็บซิลิโคนต้องไม่แข็งเกินไปนะครับหรือนิ่มเกินไปต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บซิลิโคนแท้เดิมจากโรงงานนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับคันนี้ติดตั้งนะครับงานไฟคอนโซลของตัวแผงประตูนะครับ ด้านข้างให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟคอนโซลด้านล่างที่เป็นงานสีฟ้าให้เรียบร้อยนะครับออกแบบดีไซน์ครับออกมาให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับได้เรียงงานดับด้านจับประตูนะครับของตัวด้านหลังจะออกแบบขึ้นมาด้านบนนะครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงาน Kevlar มาให้เรียบร้อยนะครับภายในสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆนะครับแน่นๆเลยนะครับคันนี้ที่พักแขนมีให้ล้อเรียบร้อยนะครับหมอนรองคอมีให้3ตำแหน่งแล้วนะครับในส่วนของตัวงาน headroom นะครับเป็นงานสีเบจเดิมๆนะครับกับลิงโจ้นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำตรงล็อกกลางมีให้นะครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานไฟคอนโซลนะครับมาให้นะครับในส่วนตัวด้านหลัง แต่ถ้าลูกค้าต้องการจะแกะงานไฟคอนโซลออกครับเดี๋ยวผมต้องการแกะออกให้นะครับในส่วนของงานไฟด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวงานเบาะด้านหลังครับรองรับของตัว ISOFIX นะครับทั้งสองฝั่งแล้วนะครับโครงสร้างของตัวด้านหลังนะครับรอยสบายเป็นอาร์คเดิมๆนะครับ งานเสาซีนะครับคีบรอบอดนะครับอยู่ครบรอยสบายเป็นอาร์คเดิมๆงานเสาซีนะครับสีเดิมๆนะครับงาน scuff plate มีให้เรียบร้อยหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับวัสดุแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยครับฉีกข่วนของตัวงานแผงประตูนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆลูกยาง ครับขอบประตูด้านล่างสภาพเดิมระบบของตัวเบรกดิสนะครับคันนี้ทั้ง4ล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรก ABS ครับ EBD นะครับกระจายแรงเบรกคันนี้มีให้เรียบร้อยระบบของตัวเบรกดิสทั้ง4ล้อนะครับสภาพแม็กเดิมๆนะครับไม่มีปีล้อฟุตบาทนะครับได้งานแม็กแต่งมาเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องทำการแต่งแม็กเพิ่มนะครับยางออโตนี้ทั้ง4เส้นไปปี 2023 นะครับผมเช็คให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับโช้คด้านหลังครับสภาพเดิมนะครับต่อมานะครับในส่วนตัวงานด้านท้ายครับเป็นงานไฟ LED นะครับ สภาพเดิมโลโก้หรือแบชของตัว HRV นะครับงานคาดของตัวงานฝาท้ายด้วยงานโครเมียมพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว iVTEC ครับของตัว 1.8 คันนี้นะครับติดตั้งงานสเกิร์ตด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับมีงานท่อหล่อทั้งสองฝั่งพร้อมกับงานไฟครับทับทิมของตัวด้านล่างนะครับมีงานสปอยเลอร์ด้านบนนะครับพร้อมกับงานไฟเบรก3พร้อมกับงานเสาสัญญาณของตัว shark fin แล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda นะครับที่ปัดฝนด้านหลังมีให้แล้วลวดฉนวนของตัวไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยนะครับ กล้องมองหลังนะครับคันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับให้ดูงานครับฝาท้ายนะครับคันนี้ครับด้านหลังนะครับมีงานครับเซ็นเซอร์นะครับระบบของตัวความปลอดภัยแจ้งเตือนก่อนครับการชนนะครับให้2จุดนะครับด้านท้ายนะครับถาดรองมีให้นะครับงานพรมนะครับด้านหลังเป็นงานครับตัดตะข่ายสีฟ้านะครับในส่วนตรงงานถาดรองนะครับมีให้ด้านหลังเรียบร้อยนะครับ ให้ดูงานนะครับของตัวด้านหลังนะครับของตัวนะครับห้องโดยเก็บของนะครับโดยสารข้างหลังนะครับ ชุดประแจนะครับแม่แรงนะครับล้ออะไหล่นะครับมีให้นะครับโครงสร้างด้านท้ายนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างสีโคเดิมๆนะครับ body ของตัวถังเดิมๆสภาพเดิมนะครับสีโคเดิมๆงานของตัวนะครับในส่วนของตัวม่านนะครับปิดคลุมนะครับมุมสายตาของตัวงานด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับงานฝาท้าย ไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับทั้งสองฝั่งนะครับ งานกระบอกโช้คเดิมๆนะครับด้านท้ายไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานนะครับตะเข็บซีโคนด้านท้ายสภาพเดิมนะครับทั้งฝั่งซ้ายและก็งานฝั่งขวานะครับ body ผิวพรรณของตรงงานด้านข้างครับสภาพบางๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมต้องการเก็บริ้วรอยงานให้รอบคันให้ดูงานสภาพแม็กนะครับเดิมๆลูกยางขอบประตู นะครับให้ดูภายในนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับรอยสวัสดเป็นอาร์ค นะครับเดิมๆซื้อรถมา2นาทีนะครับก็ต้องซื้อทางบริษัทชั้นนำนะครับที่ไว้ใจได้นะครับเราต้องซื้อกระทางเซลล์นะครับที่มีความรู้นะครับในด้านของตัวนะครับรถของมือสองนะครับโครงสร้างหลักๆเลยนะครับให้ดูหัวน็อตนะครับไม่มีนะครับรอยการแกะหรือการขยับเบาะของตัวแถว2นะครับสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับของเจ้าตัว Honda HRV คันนี้ครับงานพรมนะครับด้านทางด้านล่างมีให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวงานด้านหลังนะครับ สามารถทำการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับคันนี้นะครับให้ดูงานสภาพของตัวเบาะด้านหน้านะครับ แล้วก็งานของตัวภายในครับถือขว้างขวางนะครับยังเหลือพื้นที่เก็บในการนั่งสบายๆของตัวงานแถว2นะครับ แผงประตูด้านหน้านะครับ ไล่เรียงมานะครับด้ามจับงานโครเมียม ระบบ Smart Entry นะครับ มีให้ผิวพรรณ body ข้างๆ สภาพเดิมนะครับล้อแม็กนะครับ เป็นยางเป็นแม็กของตัวสไปเดอร์นะครับ ยาวตัวนี้นะครับ ปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะครับ โช้คด้านหน้าแห้งเดิม mark สีแต้มสีนะครับซุ้มล้อพลาสติก นะครับ การยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมเลยนะครับ งานสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน นะครับภายในของเจ้าคันนี้นะครับ จะได้เป็นรุ่นของตัวงานนะครับเบาะปรับ manual นะครับรุ่นของตัว E นะครับถ้าเป็น EL เพิ่มเติมนะครับเขาจะได้งานเบาะปรับไฟฟ้า แต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องของตัวออปชั่นของตัวงานเบาะนะครับคันนี้ครับถือว่าตอบโจทย์ของราคาครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่7,700เท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถ SUV นะครับเจ้าตัว 5 ประตูใช้งานครับราคาผ่อนครับสบายๆผ่อนเพียงแค่7,700กับราคาอยู่ที่ 449,000 คันนี้นะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันนั้นกาทางผมได้เลยนะครับเซลมิงนะครับที่เบอร์064นะครับ1466023นะครับเบอร์โทรนี่ครับ add ไลน์ได้หาผมได้เลยนะครับอัตราดอกเบี้ยครับของเราเป็นเกรดครับ Super Preferred ครับเกรด dealer ใหญ่เลยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีนะครับ2.39 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับคันนี้ 7 ปีนะครับ84งวดคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่7,700เท่านั้นนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับหลอดสปอยเป็นอาร์คคีบระบอดเดิมๆนะครับงานเสาบีนะครับผลน้อยไม่มีการแกะหรือการขยับสติ๊กเกอร์ของการนะครับเติมลมยางคันนี้มีเคยการสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางของตัวไนโตรเจนให้แล้วนะครับภายในสภาพเบาะสภาพเดิมๆตึงๆเลยนะครับคันนี้ระบบเครื่องเสียงคันนี้มีให้ถึง 6 จุดแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับระบบของตัวแอร์แบ็กคันนี้นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับครบครันนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับกุญแจ keyless นะครับมีให้ปุ่มของตัว Engine Start Stop อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอนะครับดิจิตอลนะครับที่เป็นของตัว TFT ครับสามารถปรับเปลี่ยนแสงได้7สีนะครับเลขไมล์172,834 โลนะครับถือว่าเฉลี่ยรถปี 18 นะครับปีนี้นะครับปี 2024 นะครับปีหน้าจะเป็นปีนะครับ 2000 นะครับ25 แล้วนะครับเฉลี่ย 7 ปีก็ใช้งานประมาณ 20,000 นะครับนิดๆต่อปีเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ paddle shift การเล่นเกียร์มือมีให้นะครับ ไฟหน้านะครับจะได้เป็นงานไฟ manual นะครับที่ปัดน้ำฝนจะเป็นงาน manual อยู่นะครับคันนี้ระบบ Econ Mode นะครับไฟตัดหมอกมีให้การลื่นไถลมีให้เรียบร้อย วัสดุของตัวนะครับด้านหน้าสภาพเดิมนะครับกับราคาคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่นะครับ7,700กับราคาอยู่ที่ 449,000 คันนี้ครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหน้าจอ 6.8 นิ้วนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้แล้ว เชื่อมต่อบลูทูธนะครับกล้องมองหลังมีระยะของการปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกว้างนะครับ มุมตัดสายตานะครับ หรือมุมแคบมีให้เรียบร้อยนะครับ ระบบของตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะครับ วัสดุของตัวนะครับด้านหน้าเป็นงานหมุนนุ่มนะครับ ให้เรียบร้อยแอร์คอนโซลเพิ่มเติมมาเป็นงาน 3 ช่องแล้วนะครับกระจกมองอัพหลังเป็นงานตัดแสง manual ไฟคอนโซลนะครับเป็นงานไฟที่เปลี่ยนเป็นงาน LED ให้เรียบร้อยนะครับ กระจกแผงบังแดดด้านข้างมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ คู่มือของการใช้งานนะครับคันนี้นี่ครับมีให้ครบแล้วนะครับรถมือเดียวสภาพเดิมสวยครับกับเจ้า Honda นะครับ HRV นะครับคันนี้นะครับ 1.8E นะครับปีนะครับ 2018 คันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี่ครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมานะครับผมพามาดูเครื่องยนต์เบนซินนะครับของตัว 1.8 นะครับของตัวนะครับ iVTEC นะครับ หัวฉีดเป็นตัว multi-point ครับ PGM FI เรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับ141 แรงม้าคันนี้ครับมาพร้อมกับครับในส่วนของตัวนะครับแรงบิดครับอยู่ที่ 172 นิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันที่เป็น E20 ให้เรียบร้อยนะครับการดูประจานหลักของตัวเครื่องยนต์นะครับ1นะครับรอบเครื่องนะครับต้องนิ่งๆปกติเลยนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับรถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมานะครับคันนี้ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบงานฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับริ้วรอยของการแกะฝากระโปรงนะครับ คันนี้นะครับไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับถ้ามีการแกะหรือการถอดสันนิษฐานก่อนว่าคันนี้มีการชนโครงสร้างมาไหมนะครับหรือแค่แกะขัดริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงเท่านั้นนะครับผม confirm เลยดูจากการแก้มด้านใน นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ ผม confirm แล้วคันนี้ไม่มีรอยของการนะครับแกะหรือการถอดของตัวงานฝากระโปรงนะครับอาจจะมีริ้วรอยของการใช้งานครับบ้างเล็กน้อยนะครับซีดีโคเดิมๆนะครับขาด้านหน้า นะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับ เรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับไปเช็คที่ศูนย์มาว่ามีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนนะครับเต็มจำนวนเลยนะครับนี่ครับงานฝากระโปรงฝั่งขวาหัวน็อตสภาพเดิมนะครับงานเบ้าโช้ค นะครับซิลิโคนเดิมๆระบบชุดเบรก ABS ครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการชำระล้างนะครับเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบนะครับระบบของตัวนะครับเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้านะครับและก็แบตเตอรี่นะครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ครับหลังขายครับ1 เดือนเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์เดี๋ยวผมแถมครับบริการฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับให้ลูกค้า1 ปีซ่อมศูนย์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหาเจ้า H นะครับ RV นะครับของตัว SUV 5 ประตูยอดนิยมของตัวแบรนด์ Honda นะครับในราคาย่อมเยากับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,700 ครับกับ Honda HRV 1.8E ปี 2018 คันนี้กับราคาอยู่ที่ 440,000 นะครับ 9,000 นะครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันทางผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันทางผมก็ได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกับทางช่องสวนรถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดครับชมรถสวยครับคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ